อะไรเยอะแยะ
เมื่อกับมีอยู่ก็จะบอกไปหลาย
อืม ดูนกหอบเอาเลยเว้ย
มาตอนนั้นเนาะ
โอ้
มากับป้าต้อยอันขึ้นมาทางนี้แล้วมา
เป็นรังนกอ่ะรังนกเลยอะ
มาถึงตรงนี้แหละ ตาหมูกับแอร์
ฝนตกนะฝนตกรับครับก่อนเข้าเมือง นะ เนี่ยฝนตกรับนะก่อนเข้าเมืองนะ อันนี้ นี่ เนี่ย เมื่อกี้ก็คือทางนี้นะครับ ที่เรามากันนะฮะ ฝนตกรับนะ ตอนนี้ฝนกำลังตกก่อนเราเข้าเมืองประมาณ100 เมตรนะฮะ นี่ฮะมาดู นี่ผมกำลังจะเข้าเมืองนะฮะ ประตูเมืองนะ ประตูเมืองอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ซ้ายมือ ดูครับดู นี่ครับฝนตกรับนะครับ เนี่ยฝนตก อย่างหนักเลย นี่คือประตูเมืองฮะ เป็นหินสองก้อน พิงกันนะฮะ นี่คือประตูเมืองนะฮะนี่ทางเข้านะครับ ถ่ายระยะใกล้นี่คือทาง เข้าเมือง ทางเข้าเมืองครับนี่คือประตูเมือง